ผู้อำนวยการสุพิชฌา เทศทอง เกิดเมื่อวันที่ 12 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2518 สำเร็จการศึกษา คณะครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสหราชวิทยา เมื่อวันที่ 1 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2562 รวมระยะเวลา 1 ปี 8 เดือน 10 วัน ตลอดระยะเวลาการดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ณ โรงเรียนสหราชวิทยา ท่านผู้อำนวยการสุพิชฌา เทศทอง พัฒนาทั้งด้านการศึกษาและบริบทของโรงเรียน พัฒนาเด็กและเยาวชนด้วยเครื่องมือการศึกษาที่มีคุณภาพ เพื่อมุ่งหวังให้ได้คนดี คนเก่ง และอยู่เย็นเป็นสุข อนาคตข้างหน้าจะได้เป็นกำลังสำคัญของชาติ ทุ่มเท เสียสละ และจิตอาสา คือค่านิยมที่มอบไว้ให้บุคลากรทุกท่าน ได้นำไปปฏิบัติในการทำงาน โดยท่านได้ปฏิบัติตนให้เห็นเป็นแบบอย่างด้วยดีตลอดมา ท่านได้ปฏิบัติงานด้านการศึกษาด้วยความทุ่มเท ทั้งพลังความคิด พลังกาย และพลังใจ มีนโยบายในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มุ่งเน้นให้ครูผู้สอนจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้สื่อและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่เด็ก อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ท่านผู้อำนวยการสุพิชฌา เทศทอง ได้ร่วมงานราชการทั้งภาครัฐและเอกชน รวมทั้งหน่วยงานต่างๆ ด้วยความมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เพื่อให้เกิดเครือข่ายด้านการจัดการศึกษา ในการพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพ ได้รับความร่วมมือจากคณะครูและผู้ปกครองด้วยดีเสมอมา จากผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการสุพิชฌา เทศทอง ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ ผ่านเกณฑ์การประเมินดีเด่นระดับเงิน ประเภทสถานศึกษา โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดอบายมุข ปีการศึกษา 2561 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนสหราชวิทยา ได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 10 ประจำปี 2562 ได้รับรางวัลเหรียญเงินสถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ระดับขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน OBEC Awards ครั้งที่ 9 ประจำปีการศึกษา 2562 มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2562 คะแนนสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2562 คะแนนสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ มีการประเมินคุณภาพผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2562 คะแนนเฉลี่ยรวมทั้งสองด้าน สูงกว่าระดับประเทศ มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2562 คะแนนเฉลี่ยสูงกว่า75%ได้ระดับคุณภาพดีมาก ได้รับรางวัลระดับทอง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี 2563 ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เหรียญทองสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านบริหารจัดการระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงการจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ด้วยรูปแบบการบริหารแบบ Heart Healthy School ในการจัดสรรผลงาน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปีการศึกษา 2563 ระดับภูมิภาค เป็นคณะกรรมการตัดสินการประกวดสถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ระดับมัธยมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้เวลาจากกันนั้นมาถึง 1 ปีครึ่งซึ้งใจต้องไกลห่าง สุพิชฌาย์ในความจำไม่จืดจาง ทุกก้าวย่างยิ้มแย้มอบอุ่นใจ ด้วยเส้นทางยาวไกลให้ย่างก้าว สู่ดวงดาวพราวฝันอันสดใส เป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่น้องคอยห่วงใย เป็นเจ้านายเป็นมิตรแท้ดูแลกัน เมื่อถึงวันเวลาวาระจาก เราขอฝากคำกลอนพรเสกสรร ให้ผอ.เปาะมีความสุขทุกคืนวัน สหราชนั้นคิดถึงท่านมิรู้ลืม
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใคร หนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิ่งหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมปลิวผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิ่งหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพลิ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย